ตอนที่สิบหก พระรับเงินทองผิดวินัยหรือไม่ พระวินัยปิฎกจุลวรรคทุติยภาคและอรรถกถาแปลเล่มที่เจ็ด พระไตรปิฎกฉบับมมรเล่มเก้า หน้าที่ห้าร้อยสามสิบหกมณีจุลกะ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนนายบ้าน ทองและเงินไม่ควรแก่สมณะเชื้อสายพระศากยบุตรโดยแท้ สมณะเชื้อสายพระศากยบุตรไม่ยินดีทองและเงิน สมณะเชื้อสายพระศากยบุตรไม่รับทองและเงิน สมณะเชื้อสายพระศากยบุตรมีแก้วและทองอันวางเสียแล้ว ปราศจากทองและเงิน
ถวายเงินถวายทองถวายสิ่งของที่ถูกต้องก็ตามถ้าให้กับพระทุศีลส่วนถวายเงินทองให้กับพระมีศีลดีก็ตามรับปั๊บทุศีลทันที ทุคือละเมิดหากรับปั๊บถือว่าละเมิดทันที ฉะนั้นการรับสิ่งที่เป็นของผิดวินัยปั๊บเข้าเท่านั้น สั่งให้คนอื่นรับให้ก็ผิดวินัยเป็นการทุศีลหรือละเมิดศีลทันที เนี่ยถ้าหากใครตั้งใจจะไปถวายเงินถวายทองแก่ภิกษุและ พระเณรเอาบุญเป็นการเอาบาป มีหลักฐานอ้างอิงเยอะและเราก็เห็น เราเห็นคนถวายแล้วตายไปนี่ไปที่สบายของเขานั่นแหละสมน้ำหน้าดี ถูกเผาทั้งวันทั้งคืน ตอนอยู่โลกมนุษย์บอกว่ามันจะไปที่สบายมันได้สร้างบุญเยอะ ถวายเงินหมดหลายล้านพอตายแล้วก็ไปเผาฟ่อฟ่ออยู่นั่น ฉะนั้น การถวายสิ่งอย่างอย่างเนี้ยเป็นบาป <coughs> และบางคนถวายของที่ถูกต้องบิณฑบาตก็ถูกต้องทำอะไรก็ไปอย่างถูกต้องแต่ไปโดนพระละเมิดศีลเข้าไม่ถามไม่สืบไม่สวนไม่ดูแลว่าพระศาสนาท่านทำมาถูกหรือไม่ไม่ตรวจไม่สอบดูอุปถัมภ์มั่วเข้าไปก็บาปอีก คบกับพระละเมิดศีล เป็นบาปอย่างแสนสาหัสจะประสบ สิ่งที่ไม่ใช่บุญเป็นอันมากสิ่งที่ไม่ใช่บุญก็คือบาปนั่นแหละก็คือทุคติวินิบาตนรกนั่นละ ไม่ใช่อย่างอื่น
พระไตรปิฎกฉบับมมร เล่มสามหน้าเก้าร้อยสี่สิบ อันหนึ่ง ภิกษุใดรับก็ดีให้รับก็ดีซึ่งทองเงิน หรือยินดีทองเงินอันเขาเก็บไว้ให้ก็ดีเป็นนิสสัคคิยปาจิตตีต้องสละสิ่งของนั้นออกไปจึงจะพ้นโทษได้
นิสักขิยะแปลว่า จำเป็นต้องสละคือนิสักขิยะแปลว่าสละ ปาจิตตีแปลว่า ดีตกหรือดีทลายหรือดีพัง ความดีเสียหาย เมื่อนิสสัคคิยะบวกปาจิตตีจึงเป็นเสียสละซะเพราะเสียหายแล้วจากความดีแล้ว หรือความดีพังทลายเสียหายแล้ว หนึ่งบาทตกนรกแปดร้อยสี่สิบล้านล้านปี ถ้าหลายพันหลายหมื่นขึ้นไปตกนรก หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านล้านปี กับ หกแสนแปดหมื่น ล้านปี มีโทษยาวนานปานนั้นแล้วเขาบอกว่า เมื่อตายแล้วให้กลับมาบอกหน่อยนะพระองค์นั้นจะได้มาบอกไหม เมื่อมันตายมันลงนรกแล้วกว่ามันจะพ้นนรกพวกที่รอให้มันมาบอกตายหมดแล้ว ฉะนั้นผู้ตกนรกเท่านั้นจะทราบตนเอง เหมือนพระเทวทัตนั่นแหละสำนึกเท่าไหร่ก็ไม่หลุด เพราะทำผิดไปแล้วเหมือนคนอยู่ในเรือนจำเนี่ยสำนึกเท่าไหร่เขาก็ยังไม่ให้ออกมา เพราะโทษยังไม่ถึงที่สุด พวกตกนรกเหมือนกันโทษยังไม่ถึงที่สุด ไม่รู้พากันอ้างตรงไหนเอาตำราไหนมาอ้างเอาสูตรใดมาอ้างนะ พากันหาเงินกันโอ้ละเนระนาดทุกวันนี้
ภิกษุที่รับเงินทอง นอกจากเป็นผู้ทำผิดพระวินัยบัญญัติและพระราชบัญญัติคณะสงฆ์แล้ว ยังผิดกฎหมายอาญาด้วย